สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty หนึ่งเก้าแปดแปด Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย อดีตกองหน้าสเปอร์แนะเอเซ่เลือกซบอาร์เซนอลแทน เอเบรซี่เอเซ่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็มีอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับ แต่อดีตนักเตะพรีเมียร์ลีก คนหนึ่งได้แนะนำให้ แนวรุกจากคริสตัลพาเลซไปเสร็จข้อเสนอจากสเปอร์และร่วมทีมอาร์เซนอลแทน อาร์เซนอลเป็นทีมที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าจะเซ็นสัญญากับนักเตะ อีกหนึ่งคนโดยเฉพาะแนวรุกก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในวันที่ หนึ่ง กันยายนและชื่อของเอเซ่ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะครับ มีงานบอกว่าทัพเดอะกันเนอร์เนี่ยกำลังเตรียมที่จะคว้านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ เนื่องจากความสามารถรอบด้านและคุณภาพในแนวรุกของเขา แต่ก็ยังคงไม่มีการผลักดันอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับทางเอเซ่นะครับ ความไม่แน่นอนนี้มันก็เลยเปิดโอกาสให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นเอเซ่นะครับ โดยมีหลายแหล่งข่าวชี้ว่านักเตะรายนี้ก็พร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมเช่นกัน ดาเรนเบนซ์ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างทอล์ก sports บอกว่าเอเซ่เนี่ยควรที่จะไปเซตท็อตแนมฮอสเปอร์และเลือกย้ายไปอยู่อาร์เซนอลแทน ถ้าคุณดูอาร์เซนอลและสเปอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลแล้วเนี่ยสเปอร์ก็ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการ คว้าแชมป์แต่พวกเขาเป็นทีมที่จบอันดับล่างในพรีเมียร์ลีกในความคิดของผมนะครับอาร์เซนอลอยู่ในสถานะที่ดีกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แชมป์แล้วก็เป็นรองแชมป์สามฤดูกาลติดต่อกัน อดีตของนักเตะสเปอร์นะครับก็เชื่อว่าเอเซ่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในการผสมผสานกับผู้เล่นในทีมของอาร์เซนอลด้วยความสามารถรอบด้านของเขา เขาสามารถเล่นได้ทั้งตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็กองกลาง และเบนซ์ก็ยังรู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าตัวเลือกอื่นๆในปัจจุบันที่อาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงอยู่ณขณะนี้ ซึ่งผมคิดว่าเอเซ่เนี่ยเขาน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถ้าเขาย้ายมาอาร์เซนอลและผมก็ยังคงชอบกาเบรียลมาเตลี่อยู่เหมือนเดิม แต่เอเซ่เป็นนักเตะที่ดีกว่าโอเดการ์ดไม่ได้โชว์ฟอร์มเก่งเหมือนเมื่อก่อน ผมดูอาร์เซนอลมาตลอดช่วงปีสั้นเขายังทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งผมคิดว่าเอเซ่เนี่ยน่าจะเหมาะกับอาร์เซนอลที่สุดแล้ว เบนซ์กล่าว การที่อาร์เซนอลไม่ได้ยื่นข้อเสนอที่ชัดเจน อาจเชื่อมโยงกับธุรกิจการซื้อขายนักเตะที่จำกัดในทิศทางตรงข้าม มีงานบอกว่าสโมสรกำลังรอที่จะปล่อยผู้เล่นหลายคนออกก่อนที่จะมีการตัดสินใจซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับ ก็นำมาโดยเลโดทอสซา ฟาบิโอเวล่า ลิดนิวสัน โลกองกาที่ถูกคาดการณ์ว่าจะต้อง เก็บข้าวของย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ หากทัพเดอะกันเนอร์จริงจังกับการเซ็นสัญญากับเอเซ่แล้ว พวกเขาก็จะต้องรีบดำเนินการให้ไวสุด ท่ามกลางความสนใจอย่างล้นหลามในหลายๆสโมสรที่จับจ้องกันตาเป็นมันนะครับ ผมคิดว่าเอเซ่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ perfect เรียกง่ายว่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับอาร์เซนอลได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ข่าวต่อมานะครับ โทนี่อดัมเรียกร้องให้มิเกลอาร์เตต้าปลดมาร์ตินโอเดการ์ดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมอาร์เซนอลหากต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกองกลางชาวนอร์เวย์ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ได้เป็นกัปตันทีมอย่างถาวรนับตั้งแต่ปีแอร์อเมริกโอบาเมยองถูกปลดออกจากตำแหน่ง ความเป็นผู้นำของโอเดการ์ดช่วยให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จในช่วงหลังนะครับ โดยสโมสรเข้าใกล้การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกตลอด สาม ฤดูกาลหลัง โดยเป็นการจบรองแชมป์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางโทนี่อดัมซึ่งก็เป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลแล้วก็เป็นอดีตกัปตันทีมของอาร์เซนอลเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่มิเกลอาร์เตต้าควรที่จะส่งต่อตำแหน่งกัปตันทีมให้กับเล่นคนอื่น และก็มองว่าดีแคนไลท์เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดณขณะนี้ ตามการรายงานของสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์นะครับ โดยเขากล่าวว่าปีนี้เขามีเรื่องสำคัญมากที่จะต้องรีบตัดสินใจ และสำหรับผมเขายังไม่ทำอะไรเลย การตัดสินใจคือการให้ดีแคนไลท์เป็นกัปตันทีม ผมคิดว่าดีแคนไลท์คือกัปตันทีมในแบบของผมนะ และมันอาจทำให้โอเดการ์ดมีอิสระในการเล่นมากยิ่งขึ้น ทุกๆครั้งในฐานะผู้จัดการคุณต้องเลือกใครสักคนที่สะท้อนถึงตัวคุณ สะท้อนถึงสโมสร football ที่คุณคิดว่าสามารถพาคุณไปสู่อีกระดับหนึ่งได้นะครับ หากมิเกลอาร์เตต้าตัดสินใจมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทางดีแคนไรซ์ โทนี่อดัมเชื่อว่ามันอาจจะช่วยให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบสองทศวรรษ ทางโทนี่อดัมยังได้กล่าวเสริมไปว่าผมแค่บอกว่าปีนี้เขามีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้ชนะได้จริงๆ การที่คุณจะคว้าแชมป์ลีกได้คุณต้องมีบุคลิกแบบเจนคอปแบบเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คุณต้องเป็นผู้นำโดยการเป็นแบบอย่าง คุณต้องเป็นผู้ชนะ คุณต้องทำงานคุณต่อไป และมันจะสะท้อนออกมาในตัวกัปตันทีมของคุณนะครับ ซึ่งอดัมมองว่าดิแคนไลท์เนี่ยจะเป็นกัปตันทีมต่อจากโอเดการ์ด แต่ผมกำลังบอกไอตาว่าเอาละก้าวขึ้นมาได้เลย ถึงเวลาแล้วที่นายจะเป็นผู้จัดการทีมที่ชนะเลิศคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และก็เป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เพราะนายจะคว้าแชมป์ลีกไม่ได้ถ้าโอเดการ์ดยังเป็นกัปตันทีมอยู่ คุณมีนักเตะที่ลงเล่นทุกเกมตลอดทั้งฤดูกาล นั่นจะช่วยกระตุ้นให้ทุกคนเข้ามาสร้างรากฐานให้กับทีมที่คว้าแชมป์ ดิแคนไรท์ทำได้ แต่โอเดการ์ดทำไม่ได้ เอาละไอต้าให้เขามาเป็นกัปตันทีมเถอะ โทนี่อดัมกล่าว ซัมเมอร์นี้นะครับอาร์เซนอลยอมทุ่มเงินไปเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นำมาโดยเกปา มาตินซูบิเมดี้ คริสเตียนนอร์การ์ด โนนี่มาดูเอเก้ วิกเตอร์เยลคาเลส เป็นหนึ่งในนักเตะที่เซ็นสัญญาเข้ามาอย่างโดดเด่นที่สุดคนหนึ่ง อาร์เซนอลจะเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกล่าสุดในเกมวันอาทิตย์นี้ที่จะต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าชมเอาจริงนะครับแมตช์นี้พลาดไม่ได้เลย มันจะเป็นการวัดกึ๋นกองหน้าของสองทีมว่าใครจะเฉียบคมเฉียบขาดมากกว่ากันนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับการที่ปลดโอเดการ์ดและให้ดีแคนไลท์เป็นกัปตันทีมคนต่อไป และมันจะทำให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะแล้วถ้าอาร์เตต้าเปลี่ยนกัปตันทีมขึ้นมาจริงนะครับผมคิดว่าสปิริตภายในทีมเนี่ยเสียแน่ๆในห้องแต่งตัวเสียแน่นอนแล้วผู้เล่นคนอื่นๆ จะยอมรับได้หรือไม่และตัวมาร์ตินโอเดการ์ดเองจะรับตรงนี้ได้หรือเปล่าผมว่านะทีมเสียกระบวนแน่นอนซึ่งผมคิดว่าทางอาร์เตต้าคงไม่บ้าจี้ที่จะเปลี่ยนตัวกัปตันทีมโดยที่โอเดการ์ดเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนกัปตันทีมเลยด้วยซ้ำดีแคนไลท์ก็สามารถเป็นรองกัปตันทีมแทนได้เหมือนกันการที่อาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ได้นั่นมันขึ้นอยู่กับแท็กติกวิธีการเล่นมากกว่านะฮะไปมุ่งเน้นตรงนี้ดีกว่าในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยมันก็ทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์มาแล้วอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทีมก็เป๋ไปเลยเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนกัปตันทีมไม่ได้มีผลต่อการคว้าแชมป์ สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ